ค่ะและขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศนะคะก็มีจิตอาสานะคะลงพื้นที่ไปดูแลบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่นั่นเองค่ะมาดูกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันปิยมหาราชกันบ้างนะคะซึ่งบรรยากาศในวันนี้นะคะก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นและจิตอาสาหลากหลายภาคส่วนเข้ามาบำรุงและบำเพ็ญประโยชน์ค่ะบรรยากาศที่สวนสาธารณะหนองพรุยนต์นะคะอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะนายทรงกฎสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชซึ่งตรงกับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมโดยกิจกรรมในวันนี้ค่ะทุกภาคส่วนทำความดีด้วยหัวใจจังหวัดตรังพร้อมใจกันปลูกต้นไม้ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้กำจัดวัชพืชบริเวณโดยรอบสวนสาธารณะในการปรับทัศนียภาพให้สวยงามสะอาดตาเพื่อการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกันค่ะกับจังหวัดนราธิวาสค่ะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจจากนั้นร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กวาดเก็บขยะตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าเพื่อให้สถานที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามภายในศาสนสถานที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาสต่อไปค่ะ